ทำไมถึงมาสมัครเรียนที่คณะพคหรือคณะพัฒนาสังคมนะคะ เนื่องจากว่าค่ะตอนที่มาเป็นนักศึกษาคนหนึ่งหลังจากเรียนจบมาในคณะรัฐศาสตร์อะค่ะก็มีความสนใจในเรื่องของการใช้วิธีการวิจัยที่จะหาคำตอบหรือว่าแก้ไขปัญหาให้สังคม ซึ่งมาค่ะมองว่าคณะพัฒนาสังคมของเราอะค่ะมีคณาจารย์ที่มีองค์ความรู้ที่สามารถให้ความรู้ในเรื่องของระเบียบวิธีวิจัยที่ถูกต้องการค้นหาคำตอบหรือแก้ไขปัญหาของสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะก็เป็นหนึ่งในเหตุผลเลยค่ะที่มาเลือกที่จะมาสมัครที่นี่แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะที่ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ มาถึงคำถามที่2นะคะว่ามีความประทับใจอะไรในคณะพคค่ะต้องขอบอกก่อนเลยค่ะว่าประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาสมัครในคณะนี้เลยค่ะได้เจอกับพี่ๆฝ่ายการศึกษาที่คอยให้ความช่วยเหลือตอบข้อซักถามแล้วก็ช่วยเราไปจนถึงจบการศึกษาเลยค่ะเรื่องที่2นะคะคือคณาจารย์ของคณะค่ะ อาจารย์ค่ะไม่ได้ให้แค่ความรู้เท่านั้นแต่อาจารย์ยังเป็นที่ปรึกษาเมื่อเราจะต้องตัดสินใจในเรื่องของอนาคตทุกวันนี้ค่ะก่อนที่จะเลือกบรรจุบางทีมายังโทรหาอาจารย์ที่ปรึกษาเลยค่ะว่ามาจะเลือกทางไหนดีจะไปทางไหนดีซึ่งอาจารย์ก็ยังให้คำแนะนำอยู่เสมอแล้วก็รู้สึกขอบคุณอยู่เสมอเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างที่ประทับใจนะคะคณะเราค่ะเป็นคณะที่เคารพในความแตกต่างหลากหลายมีผู้คนที่มาจากหลากหลายกลุ่มเป็นคณะที่เปิดกว้างแล้วก็สอนให้เราเปิดใจแล้วก็รับฟังกลุ่มคนที่แตกต่างหลากหลายจากเราแล้วก็สอนให้เรา ไม่ตัดสินอะไรไปก่อนเข้าใจทุกอย่างองค์รวมซึ่งเป็นสิ่งที่ยังสามารถใช้ในการทำงานในปัจจุบันได้เลย ค่ะต้องขอยึดไปก่อนนะคะว่าย้อนไปค่ะในสมัยสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนารุ่น4ของเราค่ะมีกันทั้งหมด8คนด้วยกันค่ะซึ่งมันก็เป็นคลาสเล็กๆค่ะแต่อบอุ่นมากเลยทำให้เราสนิทกันมากเลยซึ่งการเรียนในแต่ละวิชาค่ะมันก็อาจจะมีจุดร่วมที่แตกต่างกันไปบ้างอย่างเช่นในวิชาธรรมาภิบาลใช่ไหมคะก็จะสอนให้เราค่ะได้มีการวิพากษ์อย่างเช่นสถานการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกๆมิติหรืออย่างเช่นข้อสอบในวิชาธรรมาภิบาลของอาจารย์ศิวัฒน์ค่ะยังจำได้เลยว่าเป็นข้อสอบที่รู้สึกว่าได้ใช้ความรู้ได้ครบถ้วนมากเลยเช่นในเรื่องของการจัดการน้ำท่วมในแต่ละภาคมีมิติอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึงถึงไม่ว่าจะเป็นมิติธรรมาภิบาลมิติในเรื่องของกฎหมายหรือมิติในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมหรืออย่างเช่นในรายวิชาการพัฒนากับประชาธิปไตยค่ะของอาจารย์สมศักดิ์สามัคคีธรรมค่ะก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความประทับใจมากและในระหว่างเรียนค่ะเป็นบรรยากาศที่เปิดกว้างมากเลยเพราะสิ่งแรกที่อาจารย์จะบอกค่ะว่าสิ่งที่สำคัญมากในการที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันก็คือการฟังทักษะในการฟังอย่างตั้งใจ ซึ่งบรรยากาศของการเรียนในสาขาการเมืองค่ะ การที่เรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน หรือมีมุมมองที่แตกต่างกันค่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบปกติมาก แล้วอาจารย์ค่ะ ก็สอนในเรื่องของการที่เราจะต้องรับฟังทุกๆคนโดยที่ไม่ตัดสินก่อน เราสามารถแลกเปลี่ยนกันบนฐานของเหตุของผลได้ เป็นบรรยากาศปกติในการเรียนในสาขานี้ของเราค่ะ ซึ่งบรรยากาศในการเรียนของเราเนี่ยในทุกๆวันเราก็จะมีการมาพูดคุยกันค่ะว่ามีสถานการณ์บ้านเมืองอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่เกิดอะไรขึ้นทุกคนคิดเห็นอย่างไร เป็นบรรยากาศที่สนุกมากเลยที่เราได้แลกเปลี่ยนกัน เนื่องจากว่าในระหว่างเรียนนะคะก็จะมีเพื่อนๆที่มาจากหลากหลายสาขา มีกระทั่ง พระด้วยนะคะ เราก็คือได้เรียนกับท่านได้แลกเปลี่ยนกัน มีมุมมองหลาย ๆ อย่างเหมือนกันที่เราไม่เคยรับรู้ ได้มีการแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งเป็นบรรยากาศการเรียนที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าถามว่าชอบวิชาไหนมากที่สุดในระหว่างที่เรียนอยู่ในคณะคพนะคะ จริงๆเราก็คือตอบได้ยากมากเลย แต่ว่าถ้าจะขอยกตัวอย่างมาสัก1หรือ2วิชา ก็อย่างเช่นวิชาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาค่ะที่ มีการเรียนการสอนโดยอาจารย์สมวิชาค่ะ ซึ่งเป็นวิชาหนึ่งค่ะที่ได้สอนในเรื่องของรากฐานของทฤษฎีต่างๆ พูดในเรื่องของการเมืองว่ามีความสัมพันธ์กับการพัฒนาอย่างไร ความสัมพันธ์เชิงอำนาจ ซึ่งมันทำให้เรามองสังคมได้ชัดเจนมากขึ้น มองทุกอย่างเป็นองค์รวมมากขึ้น มีความเข้าใจในมิติทางเศรษฐกิจสังคมการเมือง ซึ่งทุกอย่างแล้วล้วนโยงเกี่ยวกับการเมือง เพราะอาจารย์พูดเสมอค่ะว่ามีที่ที่มีคนตั้งแต่2คนขึ้นไป ที่นั่นย่อมเกิดการเมืองขึ้น เมื่อเวลาเราคิดอย่างนั้นได้ค่ะ เวลาเราทำงาน ไม่ว่าจะตอนที่ทำงานด้านพัฒนาสังคม หรือด้านของงานป้องกันการทุจริตในปัจจุบัน ก็จะทำให้เข้าใจสภาพสังคม เข้าใจบรรยากาศ เข้าใจความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่มันเกิดการแลกเปลี่ยนกันได้อย่างชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วก็นำไปสู่การวิเคราะห์ที่นำไปสู่การแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนขึ้น หรืออย่างเช่นในวิชาการพัฒนากับประชาธิปไตย อย่างที่มาเคยบอกไปค่ะว่าวิชานี้สอนโดยอาจารย์สมศักดิ์เนาะ สิ่งที่อาจารย์พูดมาเสมอเลยก็คือว่าทักษะที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะอยู่ร่วมกันก็คือทักษะของการฟัง ซึ่งมามองว่าการฟังที่ว่าคือการฟังอย่างตั้งใจ การฟังอย่างไม่ตัดสิน ซึ่งนั่นนะคะยังเป็นสิ่งที่มายังใช้ในการทำงาน เชื่อไหมคะว่างานแรกในชีวิตของมาก็คืองานนักพัฒนาสังคม ซึ่งใช้ทักษะในการฟังสูงมาก เพราะว่าในเมื่อเราอยากจะเข้าใจเขา เราต้องฟังเขาอย่างตั้งใจ ตัดสินเขาให้น้อยที่สุด แล้วพยายามหาทางออกให้เขา หรือว่าแม้กระทั่งในงานของงานป้องกันการทุจริตที่มาทำอยู่ในปัจจุบัน ก็ต้องอาศัยการฟัง อาศัยการมองภาษากายของทุกคนเช่นกันค่ะ ซึ่งจะบอกว่าวิชาความรู้ที่อาจารย์ให้มาเนี่ย มันไม่ใช่แค่วิชาความรู้นะคะ สิ่งที่คณาจารย์ที่คณะเราให้มา นอกจากความรู้ที่ดีแล้ว คือหลักคิดที่ดีค่ะ ก็ขออนุญาตย้อนไปถึงอาจารย์แม่หรืออาจารย์สุพรรณีชัยอภรณ์ค่ะ ซึ่งเป็นคนที่สัมภาษณ์มาเข้ามา ก็ต้องขอเท้าความก่อนค่ะว่ามาเป็นเด็กทุนของนิด้าเนาะ ในตอนที่สัมภาษณ์เข้ามาค่ะ อาจารย์บอกเสมอเลยว่า ทุนการศึกษาที่เราได้เล่าเรียนเนี่ยเป็นทุนของแม่ค้าขายลูกชิ้นประชาชนทุกคนที่เขาเสียภาษีเพื่อให้เราได้เรียนหนังสือ ดังนั้นเองเราต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุด เราต้องทำงานเพื่อตอบสนองกับความต้องการของประชาชนให้มากที่สุด ซึ่งสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่มายึดถือมาเสมอ ไม่ว่ามาจะเข้าไปทำงานเป็นกลไก ไม่ว่าจะกลไกไหนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการที่เป็นนักพัฒนาสังคม หรือแม้กระทั่งเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริต ก็ยังเป็นสิ่งที่มายึดถือในใจค่ะว่าประชาชนต้องมาก่อน เนื่องจากว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ได้ก็เกิดขึ้นจากประชาชน ความรู้ที่ได้จากการเรียนในคณะพัฒนาสังคมนะคะ เอาไปใช้ประโยชน์ยังไงแก่สังคมใช่ไหม จริงๆแล้วมาก็ขออนุญาตแบ่งเป็น2 part เนาะ ทั้ง part ของการดำเนินชีวิต แล้วก็ part ของการทำงาน ใน part ของการดำเนินชีวิตเนี่ย มารู้สึกว่าการที่เราได้เรียนรู้อยู่ในคณะที่เปิดกว้าง แล้วก็ให้พื้นที่ในความแตกต่างหลากหลายอะค่ะ ทำให้มาเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความตัดสินกับสภาพสังคมน้อยลง แล้วก็เข้าใจผู้คนมากขึ้น เมื่อเวลาเราเข้าใจมากขึ้น การตัดสินมันน้อยลง ทำให้เราค่ะอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างดีขึ้น แล้วก็มองเขาอย่างใจเขาใจเรา ซึ่งมันนำไปสู่เรื่องของการทำงานด้วยค่ะ ก็ขอย้อนไปก่อนว่าอาชีพแรกในชีวิตของมาค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปก็คือมาเป็นนักพัฒนาสังคมเนาะ ในอาชีพนักพัฒนาสังคมเนี่ยมาจะต้องมีการลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือกับกลุ่มคนเปราะบาง ผู้คนที่ถูกทอดทิ้ง หรือผู้สูงอายุติดเตียงต่างๆ ซึ่งทักษะที่ได้จากการเรียนในคณะของเราค่ะ ที่บอกไว้ตั้งแต่แรกก็คือสอนในเรื่องของทักษะการฟัง สอนในเรื่องทักษะของการไม่ตัดสิน สอนในเรื่องของการที่เราจะต้องมองทุกอย่างแบบองค์รวม สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือหลังจากมาฟังเสร็จแล้วค่ะ มาสามารถที่จะใช้ทักษะที่คณะเขาสอนมาอย่างเช่นการสื่อสารให้เข้าไปถึงใจของผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบาง เข้าใจเขาได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าเราเปิดใจรับฟังเขาอย่างแท้จริง สุดท้ายค่ะ จากทักษะการสื่อสารที่ดีที่คณะได้สอนมาเนี่ยนำไปสู่การที่มาสามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้อย่างตรงจุด ซึ่งก็ต้องขอบคุณคณะมากเลยที่มาดีใจที่ความรู้ที่คณะให้มาค่ะ มันไม่ได้เกิดประโยชน์ให้กับตัวมา แต่มันเป็นกลไกส่วนหนึ่งที่ทำให้กลุ่มเปราะบางหรือผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอ่ะเขาได้รับโอกาสบางอย่าง เช่นในเรื่องของ เคสบางเคสอะค่ะที่มาได้ดูแลเขาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตติดเตียง จนกระทั่งวันหนึ่งที่เราได้เข้าไปพูดคุยให้ทุนประกอบอาชีพกับภรรยาของเขา จนวันหนึ่งอะค่ะเขากลับมาเดินได้ กลับมาตัดผมได้ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่คณะให้เรามาคือเรามีการสื่อสารกับเขาอย่างสม่ำเสมอ มีการเข้าอกเข้าใจเขา แล้วเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งใคร ซึ่งเป็นสิ่งที่คณะค่ะคณะของเราเป็นคณะที่เป็นกันเองมากๆ สอนให้เราเข้าใจ แล้วก็เข้าใจถึงความแตกต่าง เข้าใจว่าข้อจำกัดบางอย่าง มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรง มันเป็นเรื่องที่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ ก็ต้องขอบคุณคณะมากที่ส่งต่อสร้างทักษะบางอย่างที่ทำให้มาได้ช่วยเหลือผู้คนมาถึงคำถามสำคัญแล้วนะคะว่างานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนะคะมีส่วนช่วยในการพัฒนาสังคมและก็ประเทศชาติอย่างไรใช่ไหมคะ อย่างเริ่มต้นค่ะมาต้องขอกล่าวนะคะว่าส่วนตัวแล้วค่ะมามีความเชื่อว่าทุกๆอาชีพทุกๆคนที่อยู่ในสังคมค่ะเราล้วนแล้วแต่เป็นกลไกที่สำคัญในการที่จะช่วยกันพัฒนาและก็ขับเคลื่อนประเทศชาติของเราอยู่แล้วค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วค่ะมามีความเชื่อที่ว่ามาอยากเป็นกลไกเล็กๆกลไกหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมให้มันช่วงห่างลดลง แล้วก็ทำให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้นและทุกข์น้อยลง ซึ่งนั่นจากความเชื่อนี้ของมานำไปสู่อาชีพแรกในชีวิตของมาก็คืออาชีพนักพัฒนาสังคม ซึ่งอาชีพนักพัฒนาสังคมค่ะเป็นอาชีพแรกที่มาได้ลงไปสู่การปฏิบัติจริง ได้ใช้ความรู้ความสามารถจากการเรียนในสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาของเรา มาช่วยในการแก้ไขปัญหาสังคม มาช่วยในการลดความเหลื่อมล้ำหรือช่องว่างของกลุ่มคนเปราะบางจริงๆค่ะ มาขออนุญาตยกตัวอย่างเคสสนุกๆสักเคสหนึ่งซึ่งเป็นเคสที่มามีความประทับใจมากค่ะ ก็คือในวันหนึ่งค่ะในช่วงปลายปีค่ะ เกิดน้ำท่วมขึ้นในชุมชนที่มาดูแลค่ะ น้ำท่วมขึ้นจนกระทั่งถึงเข่าเลยค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนักพัฒนาสังคมต้องเข้าไปช่วยเหลือ พูดคุยกับคนที่ได้รับปัญหาหรือว่าประสบภัยอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งกลุ่มคนหนึ่งที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือกลุ่มคนเปราะบาง กลุ่มคนติดเตียงค่ะ ในวันหนึ่งที่มาลงพื้นที่ใส่รองเท้าบูทเดินต้องแต๊กต้องแต๊กไปเรื่อยๆค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไปเจอบ้านหลังหนึ่งค่ะ ซึ่งมีคุณตาคุณยายคู่หนึ่งอยู่ค่ะ ตอนแรกค่ะ ก่อนที่จะไปเจอคุณตาคุณยายค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นก็คือ มาเดินลงไปเยี่ยมบ้านหลังหนึ่งค่ะ แล้วมาก็ขาไปก็เดินด้วยความมั่นใจเลยค่ะ เข้าไปเยี่ยมเขาจนเสร็จละ ขาไปคือพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านพานำเดินเข้าไปในบ้านของเขา ขากลับค่ะด้วยความมั่นใจ มาเดินกลับเองค่ะ จนกระทั่งก้าวสุดท้ายค่ะ คนเชื่อไหมคะเกิดอะไรขึ้น มาตกลงไปในบ่อน้ำที่เป็นหลุมผักบุ้งแล้วก็เปียกด้วยน้ำคลำไปครึ่งตัวเลยค่ะ แต่สิ่งที่มันจะต้องทำต่อก็คือ ยังมีประชาชนที่เขายังรอที่จะเจอเราที่จะพูดคุยกับเราอยู่ มาเลยเลือกที่จะไปลงต่อค่ะ ไปลงอีกชุมชนหนึ่งอีกชุมชนหนึ่งค่ะ ได้เจอกับคุณตาคุณยายที่มาได้กล่าวไว้ค่ะ เขาชวนมาขึ้นบ้านว่าช่วยขึ้นไปบนบ้านหน่อยได้ไหม ตอนแรกมาก็ไม่กล้าขึ้นค่ะเพราะตัวเราก็คือเหม็นน้ำคลำมาก เมื่อขึ้นไปแล้วค่ะ ก็เจอกับคุณลุงที่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง เนื่องจากเป็นอัมพาตค่ะ แต่เดิมคุณลุงคนนี้มีอาชีพเป็นช่างตัดผม หลังจากที่เราได้ไปแล้วค่ะเราได้พูดคุยกับภรรยาก็คือคุณยายแล้วก็คุณตาซึ่งเราอะค่ะหลังจากวันนั้นเราก็ได้ลงพื้นที่อีกเราก็ให้ทุนประกอบอาชีพกับภรรยาของเขาให้กับคุณยายโดยคุณยายค่ะเอาเงินตรงเนี้ยไปประกอบอาชีพทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแล้วมาก็มีการติดตามเคสเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเข้ามาเยี่ยมมาพูดคุยให้กำลังใจคุณตาจนวันหนึ่งทุกคนเชื่อไหมคะ คุณตาสามารถเดินลงบันไดสามารถตัดผมด้วยมือข้างเดียวได้มันอาจจะไม่ดีเท่าเดิมแต่นั่นมันเป็นสิ่งที่ยืนยันค่ะว่าการที่เราเป็นกลไกเล็กๆการที่เราใช้ความตั้งใจทั้งหมดของเรามันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนให้ดีขึ้นก็ได้นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่มาได้ ความรู้ที่เราได้จากคณะมาช่วยเหลือผู้คนในสังคมมาถึงอาชีพที่2นะคะในชีวิตของมานอกจากอาชีพแรกก็คือนักพัฒนาสังคมอย่างที่เราได้แลกเปลี่ยนกันไปแล้วนะคะปัจจุบันค่ะมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตปฏิบัติการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะโดยถามว่าอาชีพนี้นะคะมีส่วนสำคัญอย่างไรในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติก็ต้องขอกล่าวก่อนค่ะว่าก็เป็นอีกหนึ่งกลไกค่ะที่ช่วยในเรื่องของการรักษาผลประโยชน์และทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติโดยหน้างานของเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตค่ะมีหลายหน้างานด้วยกันค่ะตั้งแต่การให้ความรู้กับกลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนหรือแม้กระทั่งข้าราชการลูกจ้างที่ประกอบอาชีพในหน่วยงานของภาครัฐให้เขาสามารถทำงานได้อย่างเที่ยงตรงและถูกต้องที่สุดและห่างไกลจากเรื่องของการทุจริตมากที่สุดและอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เราได้มีการทำงานก็คือการลงพื้นที่ป้องปรามการทุจริตค่ะโดยเราสามารถใช้ความรู้จากคณะพัฒนาสังคมของเราค่ะในการเข้าใจบริบทของพื้นที่ในแต่ละพื้นที่วิเคราะห์ความเสี่ยงในเรื่องของสถานการณ์การทุจริตความสัมพันธ์เชิงอำนาจของนักการเมืองในแต่ละกลุ่มในแต่ละพื้นที่แล้วนำความรู้เหล่านั้นค่ะมาวิเคราะห์เป็นแผนที่หรือแผนผังความเสี่ยงเพื่อกำหนดจุดในเรื่องของการป้องกันการทุจริตได้อย่างเป็นระบบค่ะซึ่งก็ต้องขอกล่าวก่อนค่ะว่างานป้องกันการทุจริตก็เป็นอีกหน้างานหนึ่งที่ไม่สามารถทำคนเดียวได้ค่ะเป็นงานที่เราจะต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกๆคนและในส่วนของเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตอย่างมาเองก็จะอาศัยความรู้จากที่คณะให้มาจากประสบการณ์ที่ได้มาจากชาวบ้านจากการใช้เครือข่ายของภาคประชาชนในการร่วมกันเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อที่จะปกป้องทรัพยากรปกป้องงบประมาณ ของประเทศชาติทำให้ประเทศชาติของเราเป็นประเทศชาติที่สามารถใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดที่สุดค่ะ อยากฝากอะไรถึงคนที่สนใจเข้ามาเรียนในคณะพคอยากจะบอกว่าไม่ต้องลังเลรีบๆมาเลยค่ะเพราะว่าคณะพัฒนาสังคมของเรามีคณาจารย์ที่มีประสบการณ์มีองค์ความรู้ที่ครบถ้วนประกอบไปด้วยอาจารย์ที่มีตำแหน่งทางวิชาการมีความใส่ใจในผู้ที่เข้ามาเรียนหนังสือรวมทั้งมี ระบบบริหารการจัดการที่ดี มีพี่ๆนักวิชาการศึกษาที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาจนจบการเรียน รวมทั้งมีบรรยากาศ facility ของคณะพัฒนาสังคมรวมถึงนิด้าที่พร้อมในเรื่องของการเรียนไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดที่ดี บรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยที่น่าเรียน แล้วก็ที่สำคัญค่ะนิด้าไม่ได้ให้แค่ความรู้นะคะ สิ่งที่ให้มากกว่านั้นก็คือโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา โอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าอยากจะลองไม่ต้องลังเลเข้ามาเลยค่ะ